อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เด็กมันติดคือ ช้างเหรอ ช้างถึกเหรอ ถึกนักเหรอ ถึกนักเหรอจ๊ะ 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 อีกตัวหนึ่ง อืม มา เอาละฮะ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ และ อี พี นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมฮะ ต้นปืนมะดงฮะ คนดีคนเดิมครับผม ซึ่งเรามากับฮีโร่อย่าง Drunken Master นะ เรียกได้ว่า คือตอนนี้ผม stream อยู่เว้ย แล้ว stream สดในเพจ tmptv นะ ก็ สุ่มมานะฮะกับตัวนี้ <laughs> ไอเราก็ไม่รู้จะเล่นอะไร ปล่อยสุ่มเลยเนาะ ก็วันนี้มากับพี่ใหม่นะครับผมเป็นแม็กมัดนะฮะ แล้วก็ ผู้เล่นทางบ้านอีกสามคนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่ว่า ฝากนะฮะ ฝากไปกดติดตาม <laughs> เพจ เพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมนะ ไปกดกันด้วยนะฮะ ผม stream ในนั้นบ่อยมากเลย สำหรับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่กันหน่อยนะครับผม ทีมเรามีเป็นแดมเปียนะครับผม มีเป็นแม็กมัดนะฮะ เล่นโดยพี่ใหม่ แล้วก็เราเป็นดังเก้นมาสเตอร์นะฮะ ร่าง แม่สาวบาเลฮึมนะฮะ ปึ๊ดตีคลิปมัน อีกทีตัวอีกตัวหนึ่งโอเค ส่วน มังกี้คิงนะฮะ อยู่เลนล่างนะครับผม แล้วก็ ทอทูเลอร์อยู่เลนบนกับแม็กมัดนะฮะ ส่วนอีกทีมนะครับผมเป็นชูคูรูเฟนนะครับผมอยู่เลนล่างกับนินจานะฮะ ตามมาด้วยหลอดสปริตอยู่เลนบน พาแลกอยู่เลนกลางกับเรา แล้วก็ลิปทายอยู่เลนบนฮะ ซึ่ง แปลกอยู่เหมือนกันนะที่เอาลิปทายไป เลน carry เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นี่เป็นคลิปสดด้วยนะ ถ้า ถ้าแพ้เราก็ไม่ลงนะฮะล้อเล่นล้อเล่น ก็ลงนะ แต่ถ้าถ้ามันไม่สนุกกับผมจะไม่ลงนะ สำหรับ skill นะฮะ skill หนึ่งเป็น skill เตะนะครับผม อันนี้มันจะทำการหมุนหมุนตัวนะ แล้วก็เตะศัตรูนะ โอ้โหเขาออก ตีพิษมาด้วยว่ะ แล้วมี rune วิ่งเร็วด้วยนะ ส่วน skill สองเป็น skill กระโดดนะฮะ อันนี้จะทำให้เราเนี่ย นี่ได้ buff เว้ยได้ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผม skill สามเป็น skill ติดตัวนะ อันนี้ก็เร่งเลือดวิ่งเร็ว ลดพวกแบบว่าโดน stun โดนอะไรอย่างนี้จะลดลงนะ แล้วก็ ulti ฮะ เมื่อเราเตะครบสามมุมศัตรูจะลอยขึ้นฟ้า แล้วก็จะทำให้โดน damage แบบ ปงปังปงปังฮะ เรียกได้ว่า <laughs> รุนแรงมาก โอเคฮะ เราขึ้นมาเป็นสองนำนะอันนี้ เพราะว่ามันจะได้ combo กับ skill หนึ่งแล้วครั้งต่อไปเราได้ตีแรงๆเนาะ เขาเล่นค่อนข้าง safe นะฮะพาราแลกตัวนี้ เพราะว่าเกมที่แล้วเราไปเจอเขามาเว้ยคุณผู้ชม เกมที่แล้วเราไปเจอเขามา ซึ่งบอกได้ว่าบอกได้เลยว่าดูเดือด เอาเด้ เอาเด้ เขาวิ่งไปนู่นแล้วรอรูนเขาหมดนะ ถ้าเขาเข้ามาด้านหลังเราจะเป็นอะไรที่ work มาก เพราะว่าเขาห้าว แต่ถ้าเขาไม่เข้า
รอรอรอ
โอเค สวยพลาดละเขาพลาดละ เนี่ย เรียบร้อย เอา ตัน อีกทีนึง สุดยอด สุดยอดพี่ใหม่ แม่ทำห้าวอะเราอะเฮ้ย จุกไปจุกมาเนี่ย จะขอรีเว้ย ขอรีเว้ย <laughs> ต่อได้ ต่อได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลเลย เบิ้ลเลยพี่ เอาให้ เอาให้เด็กมันได้เรียนรู้ว่าไม่ควรมาแหย่ม โอเค เดี๋ยวผมเก็บ rune แป๊บนะครับ rune ล่างแป๊บนึงนะ เราต้องขึ้นมาเป็น power supply นะ เพราะว่าอีกทีม เป็นตัวอย่าง Parallax ซึ่งเขาใช้ combo ค่อนข้างบ่อย skill combo combo ค่อนข้างบ่อยนะ เฮ้ย ได้เป็น rune แยกล่างด้วย แบบนี้เราจะสามารถ combo ulti ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราทำให้ดู อ่ะ มา เข้าเลย ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง
มาหมดแล้ว
โอ้โห ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เลย เตะก็ตายแล้ว เมื่อกี้ เหมือนว่าจะ เขารีทำไมวะ เขารีทำไมวะพี่รู้ป่ะ
เขากลัวผมมาเลย
<laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอเขาโกหกผมเนี่ย
เธอว่าได้ผ่าน
เออ ผมลืมบอกว่า วันนี้อเล็กศักดิ์ไม่อยู่ เออ จะห้านาทีแล้ว เนื่องจากว่าติดลงอ่างนะครับผม ก็เลยผมเลยอยู่คนเดียวก็เลยไม่มีคลิปลง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คือความจริงแล้ว ที่บ้านที่บ้านอเล็กศักดิ์เขามีปัญหานิดหน่อยนะฮะ ก็เลย พักไปวันหนึ่งนะ ก็ เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปพรุ่งนี้นะครับผม โดยที่มีเขามาเป็นคนพากย์ให้นะฮะ ต่อต่อต่อต้องต้องย้ำไอ้เนี่ยเนี่ยต้องย้ำ อย่าให้เด็กมันมีที่ยืน มันนอนว่ะ มันนอนว่ะ เข้าหลังได้นะแม่ง เดี๋ยวรอรองเท้ากดผมก่อนก็ได้
มาเลย
รอรองเท้ากดผมก่อน หุ้ย
โอเค
รอรองเท้าผมก่อน อ่ะ มา พร้อมพี่
อ้าวหมดแล้ว skill อะ
โป้งเน่ง เรียบร้อย เอาหน่อย เอาหน่อย หลับ ชอบหลับได้เลย ชอบหลับได้เลย เดี๋ยวไปจัดด้านบนกันพี่
นอนยาวๆไป
เออ นอนไปยาวๆฮะ เกมที่แล้วนี่
เอาคลิปมาส่ง
<laughs> ต้องบอกเกมที่แล้วนี่เขาโคตรปวดเลยนะ
เกมที่แล้วผมไม่ได้เอาจริงไง
เขาซัดทีมผม ซัดตรงกลางนะฮะ
รีเจนบน
เลนผมเยอะมากนะ ซึ่ง
รีเจนบน
ตรงกลางเลนผมแม่งเล่นแล้วออกด้วย ก็เลยนั่นแหละฮะ เกมนี้ก็เลยมาเจอกันอีกก็ดีฮะ สนุกดี รอซับลิสในป่าพี่ เข้าเข้าเข้าป่าก่อนก่อนไหม เหมือนเมื่อกี้จะวิ่งเข้ามาฟาร์มในป่าหรือเปล่า
รอดูเลนบน
ฮันแน่ อะตุงแช่ ไม่เจอว่ะ เฮ้ยหวาบนพี่หวาบนมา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 ฆ่าได้ฆ่าได้
บนวะ ไม่ได้พกมา
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ทันอยู่
ต่อพี่ต่อตามไป
เจ็ดวิว่ะไม่ทัน
โอ้ ทันเอาไม่แมวก็ได้แมวก็ได้พอพอ
ถอยก่อน เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะขึ้นมาเป็น เอ่อโลบ็อกนะครับผม ไอเทมที่ทุกคนควรจะมีนะฮะมันเป็นไอเทมที่ทำให้ต้นเกมเนี่ยเราถึกขึ้นมาแล้วทีมเขาจะไม่กล้าแหย่มกับเราเว้ยเราสามารถบูเข้าน้ำพุเขาได้แบบ เขาป้อมก็พอนะน้ำพุดูแรงไป
แต่ต้นมานี่แต่ต้น
<laughs> เขาป้อมได้นะฮะ อย่าง easy เซ่แล้วทำให้ดู หลังจากนี้ฮะเราจะได้คาป้อมกันละ มามามา กลางเลยผมว่าเขาเข้าหลังป้อมเว้ย ผมว่าเขาเข้าหลังป้อมเว้ย ในต้นไม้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 ในรูนี้ในรูนี้รูซ้ายรูซ้ายปะ
ใช่เขาก็เติมมานานแล้วเลย
ฮัชชึบไม่มี เหมือนเขารู้รู้ตัวด้านล่างเราก็นัวกันสนุกสนานฮะด้านทางด้านของแดมเปียโดนช้างกับลิปไทยนะฮะลุมประชาทัน แต่ก็รอดมาได้นะฮะเฮ้ยเป็นมังกี้คิงที่สูญเสียชีวิตไปนะ
สามตัว ตายแทน ได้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 
เอาดิเอาดิได้ก็เอาช้างเลยอ่ะช้างเนี่ย
เมื่อกี้งัดไปก่อนเนี่ย
โอเค เอา ร้อยดิ สวยต่อครับต่อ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 
มีแค่สไลด์อย่างเดียว ตอนเนี้ย
นินจานินจา
สวัสดีคีต
เราไปผ่ากล่องเสียงมา
อืม <laughs> เฮ้ยรุ่นวินวอล์กด้านบนว่ะ มาอัปเดตสกอร์กันนิดนึงฮะเกมนี้เรา kill ไปทั้งหมดห้าตัวนะฮะตายศูนย์ assist หนึ่งนะครับผมสกอร์รวมนะครับผมเจ็ดต่อสามนะฮะ
นินจานินจา
เฮ้ยเจอนินจาในป่าว่ะ เกมนี้ต้องขออภัยนะฮะเรื่องปิด map นะครับผม
สวัสดีครับตอนนี้
<laughs> เพราะว่า
เราก็อยู่กับ
เขาเขาล้อเลียนว่ะทำไงดีวะไงกับเด็กนี่ดีวะ <laughs> อันนี้ปิด map เพราะว่าอีกทีมเขาดู stream อยู่นะก็เลยต้องปิดไว้นิดนึงเดี๋ยวเขาจะแก้วอร์ดเราหมดเนาะ ในป่าฮะพี่ใหม่ด้านบน เดี๋ยวผมเข้าไปล้วงให้ รอรอต่อรอต่อ ฮันแน่
นี่ไงข้างหลัง
ฮันแน่เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย
ไลฟ์
โอ้โห
รับหน่อยรับหน่อย
รอ
ลูกพี่ช่วยด้วยแดมเปีย โอ้แม่งรออย่างเร็วพี่ผมว่าอาจจะมีการส่อง stream กันเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> ดีไม่เป็นผมเข้าไป
เย็ดโย
<laughs> โอ้โหเร็วมาก คุณผู้ชม
แปดนาทียังไม่ได้ พี เค เลยนะเนี่ย
ซื้อเสื้อหนาวหน่อยดีกว่า มาเตรียมเตรียมเตรียม เอาปะ
มาเข้าเข้าเลย
เตรียมเปียเตรียมผมจะเข้าหลังแล้วเอามาแดมเปีย
เดี๋ยวรอรอรอ รอรู้ก่อน
เข้ารูเลยเพื่อน นินจานินจา
นี่ไง
ต้อง ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาป้อมกันหน่อยดีกว่าเฮ้ย สุดยอดโทรเลอร์สวยครับผมเอาป้อมบนกันนะมา ป้อมบนเลยดีกว่าจะได้เรียกวอลเรียกไฟกันมันๆหน่อย
อืม
เกมนี้เราจะไม่เน้น item damage เท่าไหร่นะเพราะว่าเราจะมาเป็น ของกันซะส่วนมากเนาะพึ่งพา ulti นะฮะ skill จะ ulti นะ
เหมือนกับมาใหม่สุดหล่อปะ
อ่ะมา ไงเห็นหน้าบอกเราได้คาบ้านได้สบายๆฮะตัวเราถึกมาก
สาม
เอาตัวที่ warp ลงอ่ะพี่เอาตัวที่ warp ลงอ่ะ
ตัวหลัง
ตัวที่ warp ลงพาราแลก
ใช่เหรอมาใหม่สุดเหรอ
หมุนหนึ่งสองแล้วก็เด้งขึ้นฟ้าเอ้ย
มาแล้ว
<laughs> อีกทีนึงขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะอีกทีนึงมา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  นั่นแหละสวยจ้า ตรงกลางต่อครับผม
รัดไม่ทันโคตรสิง
โอ้โห อือหือแม่งไปแล้วอะ เร็วเร็ว โอเค ถ้าดังเก้นออกไอคอนมันจะเป็นไงวะเคยเห็นคนออกปะ
ห้า
เออน่าสนใจไหมแบบไดคาป้อมล้วงอย่างเงี้ยเข้าบ้าน นี่ก็ชอบลองอะไรแปลกๆให้คนอื่นเขาดูนะอย่าไปทำตามนะ
ป้อมแหกเหรอ
ถ้าผมออกอะไรมาอ่ะลองเลยลองเลยพูดแล้วก็ต้องลองเลยเออ จะถึงขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันคือมานาผมไม่ไม่พอใช้ไว้จริงๆควรจะมีบัตรชาลิตอีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าถ้ามีไอคอนก็
ได้ลงทูมูฟไหมเนี่ย
ลงไม่ไม่ได้ลงทูมูฟ
คือ ยาวๆ ทูมูฟคืออะไรวะพี่ <laughs> เครือข่ายอะเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ป่ะ
เขาบอกถามว่าลงทูมูฟหรือเปล่า
มา
ไม่ถ้าลงทูมูฟเดี๋ยวจะไปดู
<laughs> ลงทูมูฟด้วยสบายเดี๋ยวผมเก็บรูนบนนะพี่
ผมลงใน เอ เอส อะดิ
มามามา เออขอฟังนะฮะคนดูทุกคนนะผมตอนนี้ทางเพจนะมีระบบ Subscribe นะผมสนับสนุนนะสามารถสมัครได้นะผมเก้าสิบเก้าบาทต่อ
มามามาเอากลางเนี่ย
เอาแล้วแล้ว
เดือนนะครับผมนะ เฮ้ย เฮ้ยปงอีกทีหนึ่งฮึดโป๊ะ
เพื่อนแรงมากโอ้
ปงปงเปงปงเปง
my god
ขอดิตัวเนี้ยขอดิปล่อยดิปล่อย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  ใจร้ายมากเลยแม่งมังกี้
โทษเพื่อนขอโทษ
ทำไมทำอย่างนี้กับผมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ค่าอีกสองตัวเลยเอาได้
อือหือ ได้ได้ได้เปลี่ยนมาเป็นกดมาเปลี่ยนมาเป็นกด Subscribe ในเพจได้ป่ะ
ใจดีใจดี
กด
ได้ได้
Supporter Supporter เก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเออแล้วเดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน
สับสับตะไคร้อะไรอย่างนี้เหรอ
เก้าสิบเก้า
Supporter ไม่ใช่ Supporter คือมันจะ มันจะไอ้นี่มันจะเป็นมียศด้านหน้าชื่อ เออ
โทษทีเพื่อนเราโง่อ่ะ
เฮ้ยก็เหมือน Subscribe ในทวิตอะเคยเคยเล่นทวิตป่ะ เคยเห็นไหมทวิตอะ
ทวิตไม่เคยอ่ะ
เออ รู้จักพระเอกฮาร์ล็อกเกอร์ป่ะ
เออรู้จัก
รู้รู้จัก
เออผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเขาคือใครวะ
รู้จักมาใหม่ มาใหม่ มาใหม่สุดหล่อรู้จักปะ
รู้จักแต่เด แล้วก็ตั้นห้าหกเจ็ดแปด
อืม
โอ้
มามาขึ้นมา
นี่ดังกว่าตั้นอีก
เคซีก็ว่าไป
ไอสัตว์เกือบ
เออรู้จักว่าต้นหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์น่ะอยู่เมื่อไหร่ก็แวะมา
อย่างอ่ะ
โอ้โหโดนช้างอันติ โอ้โห เรียบร้อยกูไม่ต้องทำแล้วกลับบ้านกลับบ้านแยกย้ายแยกย้าย
เห็นปะ มาใหม่สุดหล่อเห็นปะ
แยกย้ายกลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องเล่นแล้ว
no
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคอนถอยมาก่อนถอยมาก่อนขอเกมที่แล้วเขาเอาเราไว้หนักเออเราต้องเอาเอาคืนเขาหน่อย
no ทิ้ง ทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ดิทิ้งลิงก์ไว้ดิ
เป็นไงผมบอกผมไม่อยากจะเอา
ทิ้ง ทิ้งลิงก์ไว้ใช่ไหมพิมพ์พิมพ์ใน Facebook เว้ย
ได้
ในเพจใน Facebook ว่า ที เอ็ม พี เป็นวรรคทีวี น่
อะไรนะ
โอ้โห
กูกะไว้แล้วเหี้ยกูสวน
เออ ที เอ็ม พี เป็นวรรคทีวี
ทีเอ็ม พี
เออนั่นแหละนั่นแหละเขาเป็นเพจที่ดีมากติดตามกูติดตามเขาอยู่ นี่เขาไม่เขาไม่ได้จ้างนะเว้ย
ไม่บ่อยเลย ไม่ค่ะ
ไม่ขายเลยไอ้สัตว์
เขาไม่ได้จ้างเลยปะ
<laughs> ไม่ได้ขายเลย เนี่ยเนี่ยอย่าลืมด้วยไปกดด้วยนะ
อ๋อ ที เอ็ม พี อะไรแต่งรถนี่เหรอ
ชิบหาย เฮ้อ สบายแล้ว
No No
อีกเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่มีชื่อรายการตอนนี้ยังไม่มีชื่อรายการนี้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวคิดให้เดี๋ยวคิดให้
<laughs> ต้องมีป่ะต้องมีป่ะ เออไหนไหนไหนคิดมาคิดมาชื่อรายการชื่อรายการ
เออเอาแบบไม่เอาแปดบวกใช่ป่ะ
นี่มีตัวอยู่
เฮ้ยได้หมดได้หมดได้หมดแต่แต่ถ้าสิบแปดบวกก็โดน YouTube แบนอ่ะเออ
ตั้งตั้งตั้งเลยแม็กมัดสุดโหด
ไม่มีดีกว่านี้เหรอ
อ้าวก็โหดจริงดูเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวดิ เตะหนึ่งที
สตาร์ทแล้วเพื่อน
เดี๋ยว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  ลอย ลอย รอสปลิตรอสปลิต
ช่วยดีนายที ดีนายไม่ได้
ขอได้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวจัดการเองลูกพี่เอ้ย เฮ้ยมันวาร์ปปะวะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง มันวิ่งไปแล้วนี่ไงนี่ไงวาร์ปจริงด้วย โอ้โหเขาคอนว่ะ
เดี๋ยวสาให้โอ้โหเพื่อน
นี่เขาบอกว่าไม่คอนด้วยไงล่ะ
ถ่ายทอดสดอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ก็เขาถ่ายทอดสดไงเขาถึงอยากให้คอน
ผมบ้านนอกว่ะเพื่อน
เออเกมมันจะได้สนุกสนุกหน่อย
เฮ้ยกูรู้แล้วชื่อคลิปชื่ออะไร
เออเป็นการต่อเวลาชีวิตเขานะฮะ ยื้อเพื่อทรมาน <laughs> ยื้อยื้อเพื่อทรมานเนี่ยอีกทีมหนึ่งอย่าให้ได้ผุดได้เกิด
เฮ้ย เรารู้จักแล้วคลิปนี้ชื่ออะไร
คลิปนี้ชื่ออะไรครับผม
รู้จัก TMP TV หรือเปล่าเออ
เออนี่นี่ชื่อคลิปเหรอ เอาจริงเหรอ
โน
คือคือตั้งไปนี่คนเขาจะไม่ออกออกปิดปิด YouTube ช่องใช่ไหม
โอ้โหมีโชว์แท็บโชว์โชว์
เฮ้ยเฮ้ยไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาแล้ว มาเดี๋ยวดิ
วางเมาส์แล้วปล่อยมือ
ทันปะวะ เอาเอาเข้า ลอยดิ แล้วก็หนึ่งหมัดหนึ่งหมัด สองตัวแล้วสองตัวแล้วเอาดิ ช้างเหรอช้างถึกเหรอถึกนักเหรอ ถึกนักเหรอจ๊ะ ถึกนักเหรอจ๊ะ ถึกนักเหรอจ๊ะอีกตัวหนึ่ง อืม
เกมนี้พวกกูก็ชนะมั้ง
เอาหน่อยเอาหน่อย <laughs>
มาแล้ว
อู้แม่งถึกว่ะ <laughs> เฮ้ยแม่งถึก
ดูโดดูโดวิ่งวิ่งวิ่ง
โอเคสวย อืออีกทีนึง สุดยอดครับผม โอ้ยกลับบ้านกันกลับบ้านก่อน เฮ้ยนาย
อ๋อ
เราขอชื่อเราขอชื่อคลิปใหม่ได้ป่าวะ
แบบไหนดีวะ
<laughs> รู้สึกว่ามันมันไม่เข้ากับเราเท่าไหร่นะ
อ๋อชื่อคลิปไหนได้ได้เดี๋ยวตั้งให้ไหม
ได้ได้ได้
ถึงตั้งให้จริงจังไอ้ตัวเอ้ย
เออสงสัยสงสัยสงสัยต้องให้คนดูช่วยคิดแล้วไหนไหนขอขอชื่อคลิปคนละคลิปหน่อยฮะทุกคนฮะเดี๋ยวถ้าคิดออกใช่ไหม ผมจะเอาชื่อคุณเนี่ย ชื่อเฟซอะแปะไปใน YouTube ให้เลย <laughs> ถ้ามันดีนะถ้ามันดี
ชื่อเฟซผมนะ
เออถ้ามันถูกใจเดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวค่อยพิมพ์เดี๋ยวค่อยพิมพ์เอาชื่อเอาชื่อคลิปมาก่อน
ชื่อคลิปโอเค
เออขอสั้นๆแต่ได้ใจความ เฮ้ยตรงกลางตรงกลางแดมเข้าแดมเข้า โอ้โห ตอนนี้สกอร์รวมนะสิบสี่ศูนย์เอ้ยสกอร์ส่วนตัวเราสิบสี่ศูนย์แปดนะฮะสกอร์รวมสามสิบเอ็ดต่อสิบสามนะครับผม เราจะทำการบดขยี้เขาไปเรื่อยๆเขาไม่เล่นหรอวะหรือว่าเขาไปไหนวะ ไม่เล่นหรอ เสียดายอ่ะ
ไม่เขากำลังประชุมทีมอยู่ว่าเออเราจะรับมือยังไงดีวะอะไรประมาณนั้น
ชิบหายไม่ตายหมด เวรกรรม ใจเย็นใจเย็น เอาเฮ้ย
ดูดูว่าฟ้าฟ้าฟ้า
นินจาตัวจริงอยู่นี่เว้ย เฮ้ยอือหือ
เฮ้ยรู้แล้วชื่อคลิปเอาอะไรดี
เขาสู้ได้ ชื่อคลิปอะไรครับ โอ้โห หมดหมด
เกมนี้ขออิน
<laughs> เล่นเล่นเกมต่อเลยครับผมลำบากอะ <laughs> เหนื่อยฟรีเหนื่อยสมองฟรี
คิดง่ายเนาะไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
ไอสัตว์ตันหมดแล้ว
มีคนบอกมึงว่ามึงคิดตั้งชื่อคลิปได้ลาวมาก
<laughs> พี่ก็พูดตรงไป
ไอ
ไม่ใน stream บอก
<laughs> อืม
ไอเฮียไหนมันพูดวะ
อืมไหนไหนเอาเอาใหม่เอาใหม่ขอแบบจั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 บ
นี่ต้องปวดสมองคิดอีกแล้วเหรอ
เออไหนไหนก็คิดแล้วเอาเลยเอาให้สุด มามาดังเก้นเราต้อง
มึงยังพูดว่าปวดสมองคิดเหรอเหี้ย
เดี๋ยวเราขึ้นเป็นแยกล่างนะเอามาคอมโบอันตีเนาะ
อ่ะแบบนี้เอาแบบด่าครูดีกว่าวะ
เออ
คนโง่คิดชื่อคลิปอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบ้านเดี๋ยวมา
ว่ามันหาดีนะ
มังกี้ตัวแจกมังกี้แฝกมังกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาซิ
แจกที่อะไรวะ
พาแลกพาแลก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ย สวย อีกนิดนึงครับผม หมุนหมุนอือหือ
เกือบตาย
เฮ้ยแดมเปียแม่งเอาว่ะสุดยอดว่ะสี่ตัว
เฮ้ยแดมเปียมแดมเปียมเด็กโรบ
ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยเขาเล่นเงียบๆเนี่ยเห็นนะเขาเขาไม่พูดเยอะคนจริงอ่ะ
มันมันไม่เงียบหรอกมันเมา
อ๋อมันเมา
ต่อเมากัญชา ผมสนับสนุนให้กัญชา
<coughs> มันต้องเป็น damage แล้ว
ผิดกฎหมายอยู่นะครับ
เออ ดาบทองกันดีกว่า
เนี่ยว่าคลิปนี้มันต้องแบบว่า
ดาบทองกันดีกว่า
ไปแก๊งไปแก๊งสามชาติเถอะ
มามามา ว่ามึงมึงมาวันนี้แดมเปียปะเนี่ยใช่ปะสองคนเนี่ย <laughs>
มาสองคนนี่
อ๋ออิ่มแล้วคอนได้ฮะ โหมีไอคอนแม่งดีว่ะ
เลิกงานก็มาเล่น
โคตรเจ๋งอะ
เดี๋ยวเข้าไปกด
มานาไม่มีหมด
เฮ้ยเดี๋ยวไปกดตังค์ให้เก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหสุดยอดครับผมขอบคุณมากเลยฮะ
มีข้อแลกเปลี่ยนไหม
ทำไมฮะทำทำอะไรบ้าง
โคโยตี้
เต้นโคโยตี้เนี่ย
ออกสื่อ ดีนายด้วย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงช้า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 ง โอ้โหแรงเจ็บ เจ็บเว้ยเฮ้ยโอ้โหอีกทีมเขาไม่คอนว่ะใช้ได้ว่ะใจแม่ง ยอมรับใจเขาเลยว่ะสู้จริงสู้จริง เอาฮะตอนนี้สกอร์แล้วฮะสิบเจ็ดศูนย์สิบหกนะครับผมเอซิกูเยอะจังวะ เออ มามาขึ้นกลางกันครับผม
มา มาห้าข้ากระตุกเรียบ
เออ สบาย
ไอ้เหี้ยหัวเราะอะไรวะ
ยอมแล้วยอมยอมยอมชื่อคลิปแล้ว
กูกูอยากร้องไห้อะ
มึงเตะมันดิมึงเตะมันดิ
โหแม่งเบ็ดเมล อืมหนีละ
เฮ้ยอย่าไปกลัวเพื่อนกูมาแล้ว
เอาดิเอาดิมาน้ำพุดิมา เอาละเข้าน้ำพุปะล่ะ
พอมึงมานี่แหละมึงกลัว
โอ้โห
โอ้โห
เอาดิเข้าดิ
มันมันจะเอาผมด้วย
โอ้ย อือหือมันมีเขียวอะ นินจานินจา สวยอีกตัวหนึ่ง รีบทายรีบทายรีบทายฮะ
โอ้โหแมงวัดคิวดูโดนหมอกตาย
เออ เออ อีกทีหนึ่งลอยไปดิ แล้วก็ไปซื้อของเลยเฮ้ยเขาซื้อตัวว่ะพี่ใหม่
ไปซื้อเกิดเหรอวะ
โอ้โห สักหน่อยไหมน้ำพุไหมพี่น้ำพุไหมน้ำพุไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ยโอ้โห
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วดาบทองกู
เพียงมาแล้วเพื่อน
อืมอีกทีหนึ่ง เอาเด้เอาเด้
ลบก่อนให้ด้วยอะเฮ้ยถอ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 ย
เอา มามาต่อต่อต่ออีกหกโอ้โห ฆ่าไงดีวะเนี่ยไอ้ช้างเนี่ย
เฮ้ยถ้ารู้ว่าเป็นคนดังแบบนี้โอ้โหไม่งั้นบอกแล้วแบบว่าเอ้ย
เอาดิดิ
เกมนี้เอาเอาสักสามสิบคิวอะไรประมาณเนี้ยเออ
เฮ้ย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 เบ็ดเมลเบ็ดเมลเบ็ดเมล โอ้โหเกือบ มามาตรงกลางฮะตรงกลางฮะ <coughs> เขาไม่ยอมว่ะต้องสู้สู้สุดใจจริงๆ
นั่นไง ชื่อชื่อคลิปมันก็ตั้งแล้วไม่ใช่เหรอระเบิดยามเย็น
<laughs> อันนี้เอาไปลง YouTube <laughs> เอาซิ
เหมือนเหมือนเหมือนปั่นอะ
เฮ้ยไม่ได้ปั่นนี่เรื่องจริง น้ำพุพี่มาพี่มาน้ำพุกันฮะ โอ้ทีมกูตาย
ไปเอาว่ะทีมเขาเลทโหดวะ
มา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  พี่ตันโอ้โห
ไข่วอกวะ
เฮ้ย
ที่เกมนี้ขายหน้า
โอ้โหพี่เบ็ดพี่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  <laughs> กูแตกแล้ววิ่งก่อน เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โห วิ่งตามเลยนะ
อือหือ นี่กูรอดไปได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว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 ซื้อเลือดก่อนซื้อเลือดก่อนเดี๋ยวไปบวกต่อ มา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  เอาเด เอาสิเอาสิ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เด็กมันติดคือเด็กมันติดคือ หนีไปไหนหนีไปไหน <laughs> ความสวย <laughs> หนีไปไหนโอ้โห เดี๋ยวนะเราจะเอาโล่พอออกนะครับผม เดี๋ยวขึ้นมาเป็น ต้องขึ้นมาเป็น อัพหนึ่ง อือหือมันเร็วอ่ะ อีกแล้วเหรอหลอดอืมเจ้าเดิมเจ้าเก่าลอยลอยขึ้นไป <laughs> ลอยขึ้นไปมันมอบมันมอบ ช้างช้าง ลอยขึ้นไปเออสวย
อื้อหือ จังหวะมันได้
จังหวะได้จริงๆอ่ะแม่งแดมเปียแม่งสุด มา พี่คาถาฟ้าแล้วพี่มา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 
เออเด็ก เด็ก
ขึ้นขึ้นกันขึ้นกัน
เด็กในห้อง stream มันคิดชื่อคลิปแม่งสุดยอดกว่ากูอีก
สุดยอดก็ <laughs> เออเนี่ยเนี่ยนะรู้จักเขาขำอะไร <laughs> มาเร็วน้ำพุเร็วน้ำพุเร็ว
เด็กไม่ใช่มันนินทาแบบว่าเอ้ยเมื่อกี้แม่งคิดที่คิดที่อะไรวะนั่นเลยหาชิบหาย
มามามา
เอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวจะเข้าอะเนี่ยไม่เข้ากันสักทีเอาเอา
ผมเข้าไปแล้วเมื่อกี้แดมพีมาแล้ว
เอาเดียวดิเข้าดิ
เฮ้ยหลังหลังมึงไม่มีตัวปลอม
เออ กลับมาก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันสไลด์ลงเอาเลยนะเอาเข้าเลย โอ้โหเบสเมล เจ็บเจ็บเจ็บจ้าเจ็บจ้า <laughs> โอ้ยังหนักอ่ะ
ไอ้สัตว์กด บี เค บี ไม่ทัน
เฮ้ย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  เรียบร้อยฮะดูมตกครับผม
เฮ้ยใครไม่ช่วยดังเคนวะโอ้โห
<laughs> มึงเลย
ปิดไว้อะยกขึ้นไม่ได้อะ
แตกฮะสกอร์แตก <coughs> เฮ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ก็ไปปิดที่เหลือไว้
เอาฮะโอ้โห
ยกขึ้นได้
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปแสดงความ
เออ
เฮ้ยเล่นด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ปิดแล้วปิด stream แล้วพักแล้ว
อะไร
สนุกมากสนุกมากมาเล่นด้วยกันฮะ
ต้อง
ขอบคุณทุกคนเลย <laughs> ขอบคุณสำหรับชื่อคลิปด้วยฮะชื่ออะไรนะ
ต้องอะไรยังไงเนี่ย
ชื่อคลิปชื่ออะไรนะ ขออีกทีนึง
เฮ้ยมาห้าข้ากระตบเรียก
เอออันแรกรู้จักที
เรียก
เอ็ม พี หรือเปล่าปวดหัวเลยกู <laughs> โอเค
เรียกฮะ เออใช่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  รู้จัก ที เอ็ม พี ป่ะเออ
อย่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะคืนนี้คืนนี้เดี๋ยวไปดู
โอเค เดี๋ยวไปดู
<coughs> ครับผม เอาฮะสำหรับเกมนี้นะครับผมผมคิวไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวตายหนึ่ง assist ยี่สิบเจ็ดนะ จี พี เอ็ม เก้าร้อยสามสิบ นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนศูนย์สลายบ๊ายบาย